ต้องแสดงลายมือ
นี่นะคะทุกคนลุงก็ มาตัดผมนะคะใกล้จะเสร็จแล้ว
จะไปกด
เบิ่งซูมพุ่นน่ะเพิ่นชิจนสิหลับเด้อพี่น้อง
อยู่หน้าบ้านไปเลย
เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนลุงตัดเสร็จนะคะ ว่าซ่านลุงบอกว่ามาซ่าน <laughs> ใกล้แล้วนะคะโอ้จะเป็นลุงพลคนใหม่แล้วตัวนี่พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ลุงจิม แล้วก็พี่ราชินี แล้วก็พี่ชาญชัย ใช่ไหม เคยบอกถือบอกพี่น้องเอ้ย นี่นะคะลุงก็กำลังเสริมหล่ออยู่ ส่วนตัวนกนะคะก็ นั่งรอลุงอยู่นะคะทุกคน เบิ้งก่อนนะเอ้ย เบิ้งสิวขึ้นนะคะเบิ้งเวิงอยู่พี่น้อง เบิ้งเวิงรู้จักว่า แล้วนี่มีรูปลุงนะคะมี เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้จะเป็นรูปลุงตอนที่มาตัดแรกๆเลยนะคะทุกคน ลุงพลสุดหล่อป้าแตนสุดสวยแก้วพันวะ ช่างว่าแท้พี่น้องอันนั้นบ่ต้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้องดูอันนี้นะคะ นี่เลยค่ะชื่อร้าน แถหัว บอยบิ๊กไบนะคะ Facebook ก็น่าจะเพจนี้หรือเปล่า อุ้ยแต่ว่ารออีหลีสงสัยเป็นนักแสดงด้วยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นนักแสดงด้วยนะคะ ว้ายเปิงเวิงมากเลยค่ะทุกคน คนตัดผมก็รับไปน้ำพี่น้อง รับตาไปน้ำเนี่ย <laughs> เพิ่นชี้รับพี่น้องเอ้ย นอนน้อยแต่นอนนะลุงว่า แต่ป้าไม่ได้มาด้วยนะคะป้าลงโรบินสันนะคะลุงทิ้งป้าไว้ที่โรบินสัน ความหล่อไม่ว่าจะตัดผมหรือผมยาว ก็หล่อนะคะ แม่นบอพี่น้อง พี่น้องว่าแม่นบอ
คุณนะครับ 8 ปี 0 3 3 8 โอ้300,000เหรอ โจ78โจ ครับ 3
เอาละครับ กินกันไม่ลงนะตอนนี้ ระหว่างช่างกับลุง ใครหล่อกว่ากัน <laughs> ถ้าลุงหล่อกด1ค่ะ ช่างหล่อกด2นะคะ นี่ลุง เอ้ย
เดี๋ยว
ลุง สิรอแล้วพี่น้อง โอ๊ย ผู้ใดล่ะมัน
มีร้านเผ็ดมากโล่งๆอากาศดี
<laughs> แม่นบ่
ช่วงนี้อากาศดีด้วย
สร้างว่าแท้ พี่น้องประสาน
กินร้านที่ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็ช่วงโควิดก็จะดีหน่อย
โอ้ ร้านนี้ตัด ดีมากนะคะทุกคน
อยู่หน้าโรงพยาบาลค่าย
เป็นร้านประจำของลุงเด้อพี่น้องเด้อ
กันชัย อยู่หน้าโรงพยาบาลค่ายจิต
ตรงข้าม
ร้านเนี้ยตรงข้ามกัน
ตรงข้ามพอดีเป๊ะเลย
หน้าโรงพยาบาลค่าย
ค่ายจิตศรีวรา
ค่าย เพราะว่า อยู่หน้าค่าย
คือเนี่ยครับเส้นผมเลย
สั้นบัดนี้สั้นได้ใจอีหลี
เป็นมาตัด
พรุ่งนี้ไลฟ์ลุงไปด้วยท่าสวยใช่เลยจะจัดให้นะฮะ ลุงหล่อแน่พรุ่งนี้
แม่น้องน้องเหงา
เดี๋ยวบอกว่าให้
มุมไหนก็หล่อนะพี่ลุงอะมุมไหนก็หล่อนะคะทุกคน ลุงจิมแอบอยู่หลังค่ะ <laughs> ซ้อมเบิงอยู่เด้อ โอนหัวกอกแกกอกแกกลุง
ก็จะมาแบบว่าให้บอกเลยว่าร้านนี้นะตัดแล้วหล่อ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว
เผื่อจะมี FC
รอชมตอน
มาตัดตามบ้างเนาะ
ตัดเสร็จนะคะ
ก็น่าจะมีอยู่นะเพราะว่าเมื่อว นี่ค่ะ ได้ไหม
ข้างโคตรรอเลยพ่อน่ะโอ้ย
อืมลงเฟซบุ๊ก้ด้วย
โอ ย
เป็นไงเป็นไง
พระเอกก็หมอลำลุงพล
พระเอกหมอลำมา
เมื่อเราสิไปลำอยู่
เรียกว่า
อันบ้านธาตุนี่ครับ
อ๋อที่
<laughs>
ตัดผมช้าไม่ใช่เหรอครับก็
ธาตุพนม ที่ไม่ธาตุไอ้เชิญซุน
คนตัดผมเขาไลฟ์สดด้วยไง
พรุ่งนี้เจอลุงพลได้ครับที่ธาตุเชิญชวนครับผม
ในเฟซช่างเขามีเมียแล้ว
มาที่เฟซ
ลุงพลครับ
อ๋อ
บาดพุ่นล่ะ
ช่องบอยบิ๊กไบค์เหรอ
บ่สาผมสะบ่มือนี่พี่น้อง
แล้วก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ทรงผมลุงพลลุงพล
เอ๊ะนะคะทุกคนแล้ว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 
รอดู
ยังรอเลยค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนที่รับชมนะครับ
คุณน่ะสร้างก็ได้
ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้
คุณน่ะใส่ก็ได้เอาสร้างก็ได้คุณน่ะ
บ๊ายบาย แก้ว
แก้วขนาดว่าเถอะ
แก้วพี่น้อง
<laughs>
พอแล้วเหนียวหายขาดไปแล้ว เหนียวกลัวแต่หัว
แก้วแก้วแก้ว
เจ้า
ลุงแล้วแต่มาประจำเป็นขาประจำนะครับที่นี่ครับ
แจ้วหันว่าพี่น้อง อาจจะได้
นะฮะตอนนี้ลุงตัดผมแล้ว
ไปเลยพ่อนะ
โต
โอ้ยแป้งก็ยังบ่ทันแล้วเอาจากหูเด้อพี่น้อง โอ้ละทุกคนนะรอแล้วเด้อปะนี้ รอแล้วปะนี้เป็นหนุ่มอ้อๆแล้ว
นี่หน้าตัดนานนี่ไง ก็ได้
เรียบร้อยนะคะทุกคนรอ
ต่อที่เฟซบุ๊ก ของ
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะคะ
ช่างมีเมียแล้วโอเคจบ นะ ไม่มี
โทษครับผม
ตัวนะ
ทักมาได้ครับ
แต่ก็ไม่ได้
โอ้ปุ่นนะเห็นหน้าอีหยังบ่นี่ป๊าด
แล้วก็มาช่องนี้ช่างนี้ได้ใจจริงๆรอมาเอา
สวยงามมากคน เวลาพี่น้องปุ่นนะ เก็บทุกด้านนะคะ ปุ่นนะ
ครับผมตัด
โอ้ย <laughs> หมุนเป็นตุ๊กตาเลย
ช่างบอยโสดค่ะอ๋อเขารู้ช่างชื่อช่างบอยด้วย
โสดครับ ครับผม
เรายังไม่รู้จักเลย
โสดครับ
ช่างบอกว่าโสดนะคะ
จีบได้ครับผม
จีบได้ด้วยช่างบอกนะคะ
อ๋อ ให้ผู้ชายจีบหรือผู้หญิงจีบครับ
ผู้หญิงแล้ว
โอ้ยหญิงแล้วเนาะนะ
ผู้หญิง โอเค อันนี้เราก็กลัวนะเนาะ
<laughs>
เรารอนั่นเราก็เสียวเนาะ
ช่างบอยบอกว่าโสดอยู่นะคะจีบได้มัน
นี่ทุกคนว่าข่อยคือเบิ้ลปทุมราช
อ้าย
ใช่
ค่ะเยอะเลยค่ะ
คือบ่อนใดมีแต่เบิ้ลและคือข่อยครับ
เออ
คือตรงไหนเราหล่อเราคือหมดเนาะอืม
เออ
เบิ้ลและคือผม
เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า ใน Facebook แล้วก็เขาเรียกว่าโปรโมทช่องเพจตัวเองเนาะเพราะว่าร้านแถมหัวบอยบิ๊กไบค์นะ
นี่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นร้านประจำจังหวัด
แก้ว
แก้วอีกแล้ว ดูสิแก้วได้แก้วดีนะ
คนเบิ่งเท่าไหร่
<laughs> อันนี้เป็นคลิปค่ะ
โอ้เป็นคลิป
จบไลฟ์แล้ว
รอลง YouTube เหรอครับ
มีสาวน้อยนกยูง
ใช่ค่ะ
ถ่ายคลิปนี่นะก็เป็นยูทูบเบอร์หลานลุงพลอีกคนนะ เดี๋ยวจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะ บรรยากาศร้านตัดผม บอยที่ไกด์แผน
เรียบร้อยค่ะทุกคน
ดูครับ
รอแล้วนะทีนี้
ไม่เคยมาทันอยู่แล้ว ถ่าย300องศาการแข่งขันแบบยาว โอเคครับ
ถ่ายรูปลงกลุ่มได้ไหมครับ
นะ
ลงจะลงเฟซ
เอาลงกลุ่มเหรอ
ครับยูทูบเบอร์ทุกคนครับถ่าย
ไม่รอไม่รอ
รอแล้วรอแล้ว
คลิปมันถ่ายครับ
ลุงหล่อมากเลยอะ
ตัดอยู่ครับ
ลุงหล่อ
ตัดคนเดียวครับ
ตัดเดียวตัดเดียว
เรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปรวมเลยนะ
อยากมาไม่ลุง อ้าวคนละเอาเฮ็ดชาอย่างปะนี้โอ้ย
ไม่ได้ตัดเดี๋ยววันหลัง
คนนะพี่น้อง
คนเลย
โอ้ยพี่น้อง
เฮ้ยนี่ก๊อปปี้ลุงพลหรือตัวจริงมาดูนะ
ตัวจริงดีก็เจ็บ
อ่า
พี่ก็ถ่ายนะ